สำหรับเฟซบุ๊กท่านไหนนะครับที่โดนระงับใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันให้ทำการยื่นอุทธรณ์เลย วิธีการทำนะครับ เพราะตอนนี้ Facebook ของผมก็โดนเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งให้เพื่อนๆกดคำว่าอุทธรณ์ จากนั้นระบบ Facebook จะส่งเลขและภาษาอังกฤษแบบนี้มาให้เราพิมพ์ตามแบบนี้ไป แต่ละคนก็จะได้ตัวเลขไม่เหมือนกัน
จากนั้นระบบจะให้เราสแกนหน้าเนาะเราก็เริ่มทำการสแกนหน้าครับ
ให้เราเอียงใบหน้าไปทางซ้ายทางขวาพยักหน้าขึ้นลงตามที่ระบบบอก
ระบบก็จะขึ้นว่าส่งวิดีโอเซลฟี่ของคุณเพื่อเป็นการตรวจสอบ เราก็กดคำว่าส่งนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาว่าการยืนยันข้อมูลระบุตัวตนอยู่ระหว่างการดำเนินการ โดยปกติแล้วเราจะตรวจสอบประมาณใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ
ระบบก็จะขึ้นมาว่าคุณยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ก็รอให้ระบบทำการตรวจสอบอย่าเพิ่งกดออกจากระบบ
หลังจากที่เรายื่นอุทธรณ์ตอนประมาณแปดโมงกว่าตอนนี้สิบโมงครึ่งนะครับ Facebook ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว Facebook เรากลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ จะขึ้นแบบนี้เลย คุณกลับมาใช้ Facebook ได้แล้ว อ่า ก็ให้ทุกคนอย่าเพิ่งกดออกระบบนะ ให้ระบบทำการตรวจสอบก่อน แล้วก็กลับมาใช้งานได้ของผมรอประมาณชั่วโมงกว่า Facebook ก็ตรวจสอบแล้วก็กลับมาใช้ได้อย่างปกตินะครับ